คืนนี้เหมือนเดิม นะ ที่เมรุเผาศพ มานั่งที่เมรุเผาศพ คืนนี้ถ่ายให้เห็น พื้นที่ที่นั่ง คืนนี้ถ่ายให้ดูนะวันนั้นนั่งตรง การแสวงวิเวก ในที่นี้ก็หมายความว่า หาวิธีการ อบรมจิต อบรมจิตฝึกกาย อบรมใจ ให้ว่าง วิเวกนั้นมีอยู่สามอย่าง ทั้งภายนอกและภายใน รวมๆแล้วก็นะได้หลักที่สำคัญที่แบบตายตัวเลยมีอยู่สามอย่างด้วยกัน คือกายวิเวก จิตตวิเวกและอุปธิวิเวก เราเราจะอธิบายวิเวกจะได้ความหมายลึกซึ้งหรือไม่ลึกซึ้งเหมือนกับ เราเหมือนกับพุทธบริษัททั้งหลายตีความ หมายนะตีความหมายของศีลเนี่ย ยังเข้าใจไม่ตรงกันนะเข้าใจคำว่าศีลยังไม่เหมือนกัน ใครจะ ให้ความหมายหรือตีความหมายทำความเข้าใจเรื่องศีลได้มากกว่ากันน้อยกว่ากันลึกซึ้งกว่ากันหรือยัง ไม่สามารถที่จะหยั่งถึงความเป็นจริงของศีลได้ ฉันใดการที่จะเข้าใจเรื่องวิเวกสามประการได้ ไม่ใช่เรื่องคิดเอา ไม่ใช่เรื่องที่จะพูดเอาคิดได้แล้วก็พูดเลยไม่ใช่ การที่จะเข้า เข้าถึงความหมายหรือความจริงของวิเวกนั้น โดยในตำราตำรับตำราหนังสือการศึกษาเราเรียนธรรมะเนี่ยเราเคยศึกษาว่าการปลีกตัวออกจากหมู่คณะ ไม่คุกคีด้วยหมู่คณะ อันนี้ตามหลักหลัก นะเป็นหลักสูตรในหนังสือนะเขาพูดอย่างนี้ โดยความ ความหมาย หรือความจริงทางกายนะเป็นเรื่องภายนอก แต่เรื่องใจนั้นต้องปลีกออกจากการคุกคี อันนี้กว้างหน่อยนะออกจากความคุกคีแห่งกาม คือออกจาก พลิกตัวออกมาปลีกตัวออกมาจากกามนะจากกามคุณ จากรูปรสกลิ่นเสียงนะการหมกมุ่นในกามคุณ นะ ออกมาจากการหมกมุ่นคุ้นคิด เรื่องความอยากต่างๆในกามคุณคือในรูปรสกลิ่นเสียง นะนี่คือเรื่องภายในนะจิตใจ ผลลัพธ์ นั้น โดยได้รับการ การันตีและตัดสินจาก เบื้องต้นและท่ามกลางก็คือเรื่องกายวิเวกกับจิตวิเวกและจะมี ผลรับรองจาก กายวิเวกและจิตวิเวกว่าให้เป็นอุปธิวิเวกคือผลที่ได้รับให้เกิดความสงบสุขสันติ ความร่มเย็นความอิ่มใจความอิสระทางจิตใจ เรียกว่าอุปธิวิเวก เอาละเรามาพูดถึงเรื่องวิเวกตีความหมายแบบเบื้องต้นยังยังไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาพูดถึง การ ประพฤติปฏิบัติ การอบรม ต้องเน้นโครงสร้างหรือแบบแผนเรียกว่าต้องวางแผนต้องเน้นแบบ รูปแบบโครงสร้างหรือวิธีการต่างๆเพื่ออบรมขัดเกลาจิตใจของตนเอง ไม่ใช่ว่าพูดเอาแล้วจะได้เลยบางทีบางคนเนี่ย นะสติสมาธิปัญญาบริบูรณ์สมบูรณ์พอแล้วเนี่ยแค่ฟังธรรมะก็บรรลุธรรมก็มี บางคนเนี่ยฟังธรรมอีกจนกระทั่งไม่รู้กี่ปีบวชมา ยี่สิบสามสิบ ปีฟังธรรมเท่าไรก็ไม่บรรลุธรรมเลย แต่ต้องอาศัย การบำเพ็ญเพียรอย่างหนักการบำเพ็ญเพียรอย่างละเอียดการบำเพ็ญเพียรอย่าง อย่างมาก เอาจริงเอาจังแต่อย่าไปยึดติดความเอาจริงเอาจังมันจะเกิดอัตตาจะเกิดความถือตัวถือตน ก็คือต้องอาศัยศรัทธาเป็นตัวขับเคลื่อนและผลักดันนะ เรามามามาพูดเรื่องวิเวกต้องเลือกสถานที่เหมือนสิทธัตถราชกุมารก่อนที่จะบำเพ็ญเพียรเนี่ยก็ต้องเลือกพื้นที่เหมือนกัน พระองค์ก็เลยไปเห็นในพื้นที่ของ ในสถานที่แว่นแคว้นของอุรุเวระอุรุเวราเสนานิคม ตรงสถานที่ตรงนี้แหละสัปปายะเหมาะสมที่จะต้องบำเพ็ญเพียร ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์บำเพ็ญเพียรทางจิต บำเพ็ญเพียรทางด้านการศึกษาธรรมการปฏิบัติ เพื่อบรรลุธรรม พระองค์ก็เลยเลือกทำเล เลือกทำเล นะการเลือกทำเลของพระองค์ก็คือการเลือกพื้นที่ อันเป็นสัปปายะ ทำเลและสัปปายะเนี่ยนะความหมายก็คือ ก็เลยเป็นเป็นการ เป็นการใช้คำพูดที่ใกล้เคียง เป็นคำพูดที่พลิกแพลงออกมาจากคำพูดของคนธรรมดาว่าเลิกยาม นะเลิกยาม เลิกยามก็คือตรงกับคำว่าทำเลหรือ ความเหมาะสมคือสัปปายะนั่นเอง อันเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเราควรจะศึกษาให้เข้าใจอย่างละเอียดก่อนที่จะ วิจารณ์หรือก่อนที่จะตัดสินกันไป ในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องของตัวเองและเรื่องของคนอื่นก็ตาม เราจะต้องเข้าสู่ความอบรมขัดเกลาจิตใจของตนเองในลักษณะ วันนี้นะภาพที่ท่านได้เห็นคือสถานที่ยามค่ำคืนไม่มีบุคคลมาวุ่นวายสับสน แต่ก็เป็นวัดบ้านนะแต่เราก็เลือกเวลาว่าตอนกลางวันเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเกิด เกิดปริโภท หลายอย่างกับภาระหน้าที่ต่างๆ เมื่อกลางคืนแล้วเราก็นะมีแบบตัวอย่างอยู่แล้วคือหลวงปู่ชา ท่านจะประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งคืน แต่กลางวันเนี่ยท่านไม่ ไม่ออกมาคุกคีด้วยหมู่คณะ ท่านจะพักผ่อน กลางวัน แต่พอกลางคืนแล้ว ท่านก็จะพอสวดมนต์ภาวนาสวดมนต์ทำวัดเสร็จ ท่านก็บำเพ็ญเพียรทั้งคืนเลย โดยโดยสายของหลวงปู่นะหรือข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่ชา นะเพราะฉะนั้นนี่